สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาส่งมอบรถนะครับ เป็นรุ่น MG Extender นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะมาสอบถามเกี่ยวกับประวัติของลูกค้าหน่อยว่าเข้ามาเจอเราได้ยังไงนะครับผมอ่าไม่ทราบว่าลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
อาทิตย์เกษตรสุดครับ
อ่าคุณพี่อาทิตย์นะครับผมอ่าติดต่อเข้ามาทางช่องทางไหนครับผม
ดูในเฟซของ
ของ Perfect เลยนะครับผม
ของ Perfect เลยครับ
อ่าแล้ววันนี้ครับผมอ่าคุณพ่อได้โปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ออกรถในแค่ร้อยบาทแล้วก็
ออกรถหนึ่งร้อย
แล้วก็ลดของหมื่นบาท
มีส่วนลดอีก สองหมื่นบาทนะครับผม
มีอีกสองหมื่นบาท
โอ้
แล้วก็ค่าน้ำมันอีกห้าร้อยด้วยอ่า
โอเคครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวให้คุณพ่อนะครับผมฝากร้านของ Perfect นะครับผมตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับผมลาซานบางนานะครับผมอ่ะขออนุญาตคุณพ่อฝากร้านนิดนึงครับ
เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆมาคนไหนที่ว่าอยากจะได้รถให้มาดูเพราะที่นี่ถูกใจมาก ทั้งบริการอย่างดีนะฮะและรถก็ถูกใจสวยนะฮะยังไงก็ไม่ผิดหวัง
โอเคครับผม
มามาได้ มาได้ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากนะครับผมก็ยังไงก็ฝากร้านมาด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ